เป็นไงครับคุณแอนกับ
สวัสดีค่ะ
สนามเขาใหญ่ร้อยที่ผ่านมา
เอ่อ ก็โอเคนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตามเป้าหมาย ก็ปีหน้าก็ยังมีภารกิจต้องไปตามล่าเป้าหมายเหมือนเดิมค่ะ
ปีนี้เราคิดว่าเราพลาดอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
เอ่อ ปีนี้น่าจะพลาดเรื่องของการกินอาหารค่ะ แอนมีปัญหาเรื่องของอาหารเป็นพิษท้องเสียใน race ประมาณสี่รอบ ก็เลยทำให้เหมือนกับ
อืม
เอ่อ ไม่ได้ตามเป้า แต่คืออันเนี้ยน่าจะต้องปีหน้าต้องปรับเรื่องการกินค่ะ
สนามของปีนี้กับปีที่แล้ว เรารู้สึกว่ามันต่างกันไหม
ปีนี้สนามยากขึ้นค่ะ มันมีบาง stage ที่พอเขาปรับแล้วเนี่ย มีบางเส้นทางของเขาใหญ่ที่มีการเทหินคลุก ซึ่งแบบถ้าเกิดคนที่ไปวิ่งอาจจะรู้ว่ามันค่อนข้างวิ่งยาก แล้วก็มีฝุ่น มีเรื่องของอากาศค่ะ แต่ว่าปีนี้อากาศเย็น อากาศเย็นจริงๆอ่ะ ถ้าทุกคนน่าจะได้เรียน พี บี กันค่ะ
อืม พูดถึงแชมป์หน่อยเขาเขาเป็นใครอะไรยังไง
น้องดีมค่ะ นินีเล็กนิกรน้องเป็นคนปากช่องนะคะ ก็เป็นแชมป์ของสวนรถไฟด้วย สวนรถไฟอัลต้าที่ผ่านมาเขาก็เป็นแชมป์ค่ะ
อ๋อ
น้องเอ่อก็คือถ้าสมมติว่ามีมีโอกาสนะคะ สัมภาษณ์น้องได้ แอนสนิทกับน้องเป็นการส่วนตัวเลยรู้ว่าเขาเขามีโปรไฟล์ที่น่ารักเป็นเชฟค่ะ น้องเป็นเชฟ มีบ้านอยู่ที่ปากช่องเลย
ให้คุณแอนรีวิวการวิ่งของตัวเองปีนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างโดยรวม
ปีนี้ถือว่าเอ่อโดยรวมหนักพอสมควรค่ะ คือแข่งขันหนัก แข่งขันหนัก แล้วก็ก่อนไปแข่งเขาใหญ่ร้อยเนี่ยแอนแข่งทุกสัปดาห์เลยระยะไกลระดับ full half full half ตลอดเลย ก็เลยทำให้เหมือนร่างกายเราไม่สดด้วยค่ะ ก็ปีหน้าจะต้องมาปรับเรื่องของตาราง ก็ปีนี้ถือว่าพอใจในผลงานค่ะ ก็อาจจะปีหน้าต้องมีงานเป้าหมายสามงาน แต่ยังไม่บอกว่าเป็นงานอะไรบ้างนะคะ เป็นระยะที่ ultra ทั้งหมดค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ